เล่เดี๋ยวผมอยู่บันนี้ผมไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะครับแค่ผมไม่รู้จะเลือกใครผมก็เลยเอาถังเม็ดเลยต้องคิดดูว่าขุนเเผนอยากเว้นผมเอ้ยวันนี้โรนบีก็ทุนนะเรียบร้อยน้องโรนัน
ไม่พื้นนานแค่ไหนน้องก็จะรอ
ไอ้ ปากว่านจริงนี่ปากว่าวันนี้ก็จิ้มตีได้ไหมนี่อ้าว
ได้
ไรเนี่ยแล้วเพี้ยมากูเลยเอาเออ
ปกติน้องรับนะแต่พอเห็นหน้าผีน้องก็เป็นพวกผีสักวันได้ไหม
น้องพี่ว่ามันไม่ดีปล่อย
อย่ากัดขึ้นนะเดี๋ยวระบม
ปล่อยน้องปล่อยเฮ้ยปล่อยปล่อยโอ้ยทำไมเรา
เมียจ๋า
เอา ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย
ช่วยเลยอันจะเดินปั๊บเย่ปั๊บเย่มาไอ้เด็กมึงโต๊ะเล่นตู่กลัวเหรอ
ตู่หัวเลยลูกเป็นที่ดวงเฉยๆ
อ๋อ หนังร้อนเบอร์หนังร้อน
โอ้ย อุ้ย
ไอ้เฮ้ยที่โดนแตะแล้วอ่ะเพื่อ เออ เออวันนี้เป็นเพื่อนเหรอว่าบ้านกูได้ปกติเตี๋ยตุกเช้าเว้นไปประนู่นที่เว้นไปประนี่ที่บางที่ไม่ใช่จำหน้ากัน
ไอ้เพื่อนปักมั่งร่องรำมันมาตายไหม
อืมเออเจ๊กูขอเตือนในมึงอย่างนะเว้ยมึงจะไปนอนกับคนนู้นที่คนนี้ที่วันวันไม่ซ้ำหน้าระวัง เอช ไอ วี ที่ท่ามานะเว้ย
จะได้วีเลยลุงกูป้องกันตลอดแหละ
เฮ้บางคนป้องกันก็มีโอกาสเสี่ยงนะเว้ยนี่ทุ่งยางบางทีทุ่งยางมันแตะทุ่งยางมันได้แบบนี้ทุ่งยางมันช่วยป้องกันแค่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในนั้นที่ว่ามีโอกาสติดโรคมาได้บางทีมึงจะจูบปากจูบได้ปากมึงเป็นแผลมากๆมึงต้องนึกปานนั้น
หนังกับมึงยิงหนังยิงจิตตกอยู่บ้านก็ดีอยู่เลยกูไม่น่ามาเลย
อ๋อแล้วกูไม่ใช่อะไรเลยมึงจิตต่อกูแค่เตือนไว้มึงรักเดียวแต่มั่งไม่ใช่ว่าจะเป็นน้องคนนู้นที่อยู่นี่ที่มึงก็ใจเลยนะเพื่อน
โอ้ย กูกูรับมาแล้วมาแล้วบ้านมึงจัด
เอออยากกินด้วยกันดิสิดวงมึงนี่หรอ เป็นเกมวะ เอ้ย
ไม่ใช่นะ
เอ้ย
ไอ้เจ๊งไปได้วะกูได้ยินเสียงรถมาแบบเดียวนี่ ไอ้เจ้าว่าไอ้เจ๊งมันไปได้ได้ยินเสียงรถแบบเดียวมันไปได้แต่แล้ว
เออ กูเบื่อแล้วกูไม่ได้พอมันเท่ละโอ้ยมึงนี่ครับกูจริงกูเล่นเกมมันมัน
เกมอะไรมัวให้เล่นเอาจริงจัง
ว้าวเกมนี้ด้วยนัดมึงว่าเกมจะปินเป็ดกาวเว้ยมันนัดมึงว่าลองเล่
เออในลองเลยที่วะ
นี่นี่นี่ถ้ามักกันไงกันมึงว่าเคสไลน์เลย เอส เอส พี ที เป็ดกาวเว้ยบาทเดียวก็เสียวได้
เออไอ้แจ็คมันเก็บลบนะกูอีกก๊อบเรื่องแต่มันไม่เป็นเมียน้องไม่นะคิด
อืมไอ้แจ็คมันผู้ใจเป็นเมียเคยอะไรแบบปื้อเอ้ยหลานน้องไม่น้อยมึงอะ
น้องไม่เด็กกลางบ้านกูเลยเล่อยู่มันยิ่งเปรียบแต่ดูเต่าแค้น
กูว่าเนี่ยนี่เต็ดกูเป็นที่ดวงเดี๋ยวเดินปั๊บเย่ปั๊บเย่เลยเนี่ยกันเลยมันไปโต๊ะตีตับลังมาเลียวนี่
เออ
เฮ้ย
อย่าไปบอกเคยนะเว้นดูมัน
เออเออเออกูไม่บอก ฮัลโหลไอ้ไม้ นี่ไอ้แจ็คไปไหนกับกระเทยแจ็คต้องกระเทยเล่าบอกมึงวะเล่าปั๊บปั๊บปั๊บเลยเออมึงอย่าไปบอกใครนะเว้ย
เย็ดเปียกความรักไม่มีในโลกจริงๆ
กูกูกูอาร์ตถ้ากูรู้คนเดียวกูบอกแค่คนเดียวอ่ะเพื่อนไม่กูจ้างไว้เลยอย่าบอกใคร <laughs> บันตอนนี้อะไรมึงวะ
อ้าวเต่าด้วยไม่ออกจ้ะ
อะไร
โอ้อยู่มันยิ่งเปียกอยู่ด้วยนะโว้ย
เฮ้ย ตัวไม่ได้วะ เออ ตั้งหน้าเลยเว้ยตั้งตัว แม่เลยละดิ
อ้าวนะเว้ย
ได้วีเลยลุงกูป้องกันตลอดแหละ
เฮ้บางคนป้องกันก็มีโอกาสเสี่ยงนะเว้ยนี่ทุ่งยางบางทีทุ่งยางมันแตะทุ่งยางมันได้แบบนี้ทุ่งยางมันช่วยป้องกันแค่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในนั้นที่ว่ามีโอกาสติดโรคมาได้บางทีมันจะจูบปากจูบได้ปากมันเป็นแผลมากๆมันต้องนึกปานนั้น
เฮ้ยว่ากูเป็นเอชไอวี ไม่ใช่มั้งแต่ว่ากูเท่งปามนี่เพยาค่านี่ ไม่เกี่ยวกับแม่มาจากอ้วนนี่ เอ้ยยังไม่ตามไปไปเชื่อว่ากู เฮ้ยจ่าบาน
เออ
ทำไรเบ้อ
ทำรายงานส่งครูที่กศนแล้วแกทำเรื่อง เอช ไอ วี นะวะกูพรีเซนต์วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้มั้ง
เก่งเว้ยทำงานกูไม่กวนเลย
อืม อาการเริ่มแรกของผู้รับเชื้อ เอช ไอ วี หนึ่งจะมีไข้หนาวสั่นมีไข้หนาวสั่นเหมือนกันนะ อยู่ไหนเนี่ย อาการที่สองไอเรื้อรัง อาการที่สาม กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ไอ้ไรไอ้แจ็คกูไม่เปิดกูไม่ได้นอนเลยขึ้นไม่ไม่ก็ยังเลยเลย
อืม หืมถ้ามึงเป็นอะไรหรือว่าอีจุกอีใจ
เออมาเลยมึงกูไปยากค่าหรือว่ากูไปเต่งปั๊มมางาทุกเต็มคอนู่น
อ๋อ
กูรับบานเลยกันเอ้ยไอ้แจ็คไอ้แจ็คกูรับบานก่อนเบอร์
เออเออเออ เพลงง่าข้าวะ แต่ว่าอาการเดี๋ยว มี คลายหนาวสั่นไอ้แจ็คมันหนังสั้นอยู่นะเว้ย ไอ้กัน กล้ามเนื้ออ่อนแรงตัดตรงนี้ หรือว่า ไม่จ่ายมึงมันป้องกันมันบอกเราแล้ว ไอ้
ไม่น่าเลยกู ไม่น่าเลย
พี่เป็นแรกอะ
พี่ฟังฟังพ้นวันนี้ ไม่น่าเลยวันนั้นพี่ไปทีเดียวเลยนี่ทีเดียวเลยนี่ติดเลยนี่
ไม่ตึงที่นี่เลย
ติดใจแพลน พี่จิ้มทีเดียวนี่ไม่รู้ติดไหมพี่มาบอกนี่
เชิญบางโซเละโตเมะโตเมะเข้าห้องตรวจครับ
พี่ไปก่อนนะ ไม่รู้พี่เป็นไหม
ตัวนี้นะพี่ ชิบหายเนี่ยคนเป็นเอ โอ้เฮ้ยหน้ากากนี่กูไม่เป็นกระดาษนั้นนะอ้าวบ้าจริงเลย เฮ้ยน่ารักจังก็เบอร์ได้ไหม
อย่างหน้าโม่เหมือนเดิมเลยนะเจ๊กห้าทับเจ็ด
อืมเราอยากรอกันนะ
ดูจักเลยเดี๋ยวนู่อยู่โรงเรียนดังนี่ตายดังถึงหน้าโม่แต่ว่า
เล็กอะไรขึ้นหรอ เออเดี๋ยวว่าตื่นมาตัวร่างกายไปได้อะ
เราเลือดจ้างเรามาตรวจอยู่บ่อยเลยเดี๋ยวเจ๊กอ่ะ
อืม เรา เรามาตรวจร่างกายทุกภาพเลยประจำปีว่าแข็งแรงอยู่เลยไหมเออแต่ว่า
เชิญคุณพิพัฒน์โฉบซี่เด็กข้าห้องตรวจครับ
กันนะเราไปหาหมอก่อนนะเพื่อ
เดี๋ยวเลยไม่เอาเบอร์
เอา เป็นไร
ผลออกมาแล้วเนาะ
เพื่อไป
พี่เป็นเอดส์ น้องก็อยากเที่ยวไปเอาไข่มัวๆนะ เอดส์มันไม่ได้เป็นกันง่ายๆแต่พี่เป็นแล้ว เป็นกันไหมตัวแดงๆพี่ไปก่อนนะ
ไม่ไม่ได้เป็นปีผมเพยอ่ะอุ้ยเนี่ยค่ะอุ้ย ไปช่วยก่อนร้อนน้อยได้ขึ้นไม่ต้องกลัว ไอ้นี่เนี่ยค่ะ เจ๊
ป้า เป็นเรื่องไอ้หนังยิ้มอยู่คนเดียว
โอ้เพื่อนกูโบรักเร่มาเว้ย
ตุ้ยรักเท
เอออะไร
ใกล้มึงล่ะ
รุ่นน้องเขาโรงเรียนเว้ยกูบอกว่าน่ารักนะนี่ถ้ากูได้ประกบน้องกันกูซ่าบ้านเลยว่ากูจะรักเดียว
มึงอย่าซ่าบ้านเลยไปเดียวกว่าป้ากูกันมึงก็ไปซ่าบ้านตอนนี้มึงอยู่คนเดียวตายเปรต
โอ้เพื่อนกูนี่กูจริงจังเว้ย
ไอ้กี่คนเลยเด็กมึงบอกจริงจังเด็กนู้นก็มึงบอกจริงจังเด็กนี่มึงก็บอกจริงจังจริงจังตลอด อ๋อจริงจังจริงนะ
จริงจัง
เออแต่มึงจริงจังกูนักมึงโทรทักทำมันเป็นอะไรให้น้องเขารักมึง
ได้เรียน ฮัลโหลน้องออน ว่างไหมมาช่วยสอนการบ้านปีดีดิ
ไอ้แจ็คมึงไม่เรียนเลยไอ้ปลีด
เพื่อนกูจะไปชอบขอโทษน้องกับมึงเลยกูเรียนกับมึงไอ้เพื่อน น้องว่างไหมบดีพี่เรียนไม่ค่อยเก่งนี่ย้ายน้องมาช่วยติวให้พี่ไปชอบขอโทษน้องอีก
ก็เจ้าน้องมันชอบกันเลยวะ
มันไอ้ใหญ่ยุคไหนเรียปืนดีพัฒนาขึ้นมั่งเลยประเทศมันต้องชอบข้าวมาโรงเรียนอื่นมั่งเลย น่าน้องน่าว่างไหมอ่ะ ใช่น้องก็อย่าเล่นแบบนั้นเลยนะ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 พี่กลัวเราไม่ติดนี่ จริงอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะ เปลี่ยนนี้ กูจะได้ผ่าติ้วหนังสือเดี๋ยวกูจะไปที่เรียนกับมึงนะไม่เรียนที่ว่ากับมึงชัวร์เลยกูไม่ก็จบเลย กูไปติวหนังสือก่อนนะเพื่อน
มันนี่ได้สักที่เดียวลาวะครับไอ้น้องไอ้ไอ้ไอ้น้องรักเรรักแท้เลยมัน คือมันจะนั่นเนี่ยมันก็เลอะเลยมันก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดกับคนไม่ล่ะท่านด้านมันท่านด้านเปลี่ยน ฮ่าเสียไม่ดักเดียวมันกูมั่งวะ อืม
อ้าวกี่การเลย
อืมจะตรงนี้ก่อน
ไม่จอดเลย ไม่ตายจดเรือนี่เต็มหน้าไม่ได้จด
จดเลย
ไม่จดนี่ เราขอโทษนะโอนเราเปิดตัวไปหน่อยโอนกลับบ้านไปก็ได้เดี๋ยวเราติดธุระละ
อ๋ออืม
สวัสดีนะ
ไอ้แจ็ค
เฮ้ยไอ้แจ็คมึงเป็นอะไรของมึงวะกำลังก้าวได้กับเข้มพอดีเลย
เออพวกกูถ้ายกเล่อยู่
กูไม่อยากให้น้องก็ติดได้เลยวี
ฮะเฮ็ดไอ้เว้ย
กูแค่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงกูก็ไปตรวจอยู่กูก็ไม่แน่ใจเหมือนนี่ถ้ากูเป็นเอชไอวีกูช่วยเหลือกับกูไม่อะ
ไอ้แจ็คตอนมึงเป็นอะไรมึงก็เป็นเพื่อนกูเว้ย เฮ็ดไอ้วีไม่ใช่มันติดกันง่ายๆใหญ่โตตัวยังติดเลยไหมกูอืม โอ้โห
มึงนี่โกรธแม่เลยนะแจ็คนะโลว่ากลุ่มเสี่ยงแต่มึงก็ไม่อยากให้น้องมาเสี่ยงมันนี่ โกรธแม่เลยวะ
ดีเดี๋ยวได้เปิดนะ
เคยถูกแล้วนะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ นี่โทรมาจากคลินิกนะครับ ผลตรวจของคุณเป็นลบนะครับ
มึงไม่เป็นเอกเพื่อน
จริงเหรอครับ
มึงไม่เป็นเอกแล้ว
กูไปวอร์ดออนก่อนแล้ววอร์ดเราว่าบ้านกันกูไปแล้ว
ได้ปะ
เกิดมึงบอกเป็นมังไม้วะ
เฮ้ย เป็นไหม
มึงมันเป็นไม้
ไม่
มึงไปเอาไหนไม้นั่นนี่
โอ้โห
อ๋อนอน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 
อ๋อนู่น
อย่าเพิ่งไปเลย
อืมมีอะไรผู้หญิงใหม่เดียว
ไม่ได้ยิกแกเดี๋ยวเราต้องใช้ว่าเราเป็นเอชไอวีไม่เพื่อเรากลัวโอนติดแต่เดี๋ยวหมอโทรมาแล้วนะเราปกติดี
นึกว่าเอ็ดคนอะไรไม่แปลกไม่ได้เป็นกันหน้าโม่กันนี่
อืมเลอะนานเลย นี่ เราเป็นแฟน กันเลยไหมอันนี้
ไม่แต่ยังไม่เหลือโม่
อ๋อก็ว่าเลอะนานแล้ว นี่อันเราคิดดูแล้วนะ เราเดี๋ยวไปหาคุณนู่มั่งคุณนี่มั่งโม่ไปตัวเราเที่ยวจัวติดรูมาโจ้รักเดียวก็ไม่ได้ ไม่ต้องติดรูอีกแล้ว
รักเดียวก็ต้องป้องกันนะไม่เป็นโรคแถมยังไม่ต้องแต่พึ่งยาคุมอยู่แล้ว
ได้ครับไปกันนันติวนักชื่อต่อเร็วติวนักชื่อ ไปเร็ว นักชื่ออยู่เป็นกอกันเลย